สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่หนึ่งซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่สองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่สามนั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่สี่จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคามและการโจมตี ส่วนในบทที่ห้านั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่หกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการสร้างจริยธรรมสำหรับปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในยุคที่เทคโนโลยีนี้กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆการสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ นั้น ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การพัฒนาเทคโนโลยีแต่ยังต้องคำนึงถึงการป้องกันปัญหาทางจริยธรรมในทุกขั้นตอนของวงจรชีวิตของระบบ เอ ไอ องค์กรรัฐบาลและนักวิจัยต่างๆ ได้เริ่มสร้างกรอบการทำงาน เพื่อจัดการกับความกังวลทางจริยธรรมของ เอ ไอ โดยมุ่งเน้นไปที่การกำกับดูแล และการกำหนดหลักการสำคัญที่ควรให้ความสำคัญ เพื่อให้การใช้งาน เอ ไอ นั้น เป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงคือ การกำกับดูแล การกำกับดูแลนี้หมายถึงการดำเนินงานขององค์กร เพื่อดูแลวงจรชีวิตของ เอ ไอ ผ่านนโยบาย และกระบวนการภายในบุคลากร และระบบต่างๆ โดยโปรแกรมการกำกับดูแลที่ประสบความสำเร็จ จะต้องมีการกำหนดบทบาท และความรับผิดชอบของผู้ที่ทำงานกับ เอ ไอ รวมถึงการให้ความรู้แก่บุคลากรเกี่ยวกับการสร้าง เอ ไอ อย่างรับผิดชอบ นอกจากนี้ยังต้องสร้างกระบวนการในการพัฒนาการจัดการการตรวจสอบ และการสื่อสารเกี่ยวกับ เอ ไอ และความเสี่ยงของ เอ ไอ ที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือที่ ไอ บี เอ็ม ซึ่งมีการตั้งคณะกรรมการจริยธรรม เอ ไอ ที่ประกอบด้วยผู้นำจากทั่วทั้งธุรกิจ เพื่อให้กระบวนการกำกับดูแลตรวจสอบ และตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบาย และแนวปฏิบัติด้านจริยธรรมของ เอ ไอ เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม ถัดไปคือ หลักการและพื้นที่ที่ควรให้ความสำคัญ ซึ่งเป็นแนวทางที่องค์กรสามารถกำหนดเพื่อสร้างจริยธรรม เอ ไอ ให้มีความน่าเชื่อถือหลักการเหล่านี้ควรถูกจัดโครงสร้าง และสนับสนุนโดยพื้นที่ที่ควรให้ความสำคัญ เช่นการอธิบายได้หรือความยุติธรรม เพื่อช่วยให้สามารถพัฒนามาตรฐานและปรับแนวปฏิบัติให้สอดคล้องกับจริยธรรมที่กำหนดไว้ การสร้าง เอ ไอ ที่มีจริยธรรมเป็นแกนหลักนั้น มีศักยภาพในการส่งผลกระทบที่ดีต่อสังคมอย่างมหาศาลยกตัวอย่างเช่น การนำ เอ ไอ มาใช้ในด้านการแพทย์การประเมิน และลดความเสี่ยง จากการใช้งาน เอ ไอ ควรเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบเพื่อให้แน่ใจว่า เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นมานั้น จะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ต่อสังคม นอกจากนี้ยังมีองค์กรและโครงการหลายแห่งที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมจริยธรรม เอ ไอ เช่น Algorithm Watch เอ ไอ Now Institute และ DARPA ซึ่งเป็นหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาที่มุ่งเน้นการส่งเสริม เอ ไอ ที่อธิบายได้และการวิจัย เอ ไอ รวมถึงใช้และ เน็กซ์ ที่ทำงานเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามจริยธรรมในด้านปัญญาประดิษฐ์ การสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และจำเป็นต้องมีการกำกับดูแลอย่างเป็นระบบเนื่องจาก เอ ไอ มีบทบาทสำคัญในหลายอุตสาหกรรมตั้งแต่เทคโนโลยีทางการแพทย์ไปจนถึงระบบอัตโนมัติ ในอุตสาหกรรมการผลิตหากไม่มีกรอบการกำกับดูแลที่เหมาะสม เอ ไอ อาจถูกใช้งานในทางที่ผิดและสร้างความเสียหายที่คาดไม่ถึงได้ หนึ่งในวิธีการที่สำคัญที่สุดในการสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ คือการกำหนดการกำกับดูแล Governance ที่ชัดเจนการกำกับดูแลคือการติดตาม และตรวจสอบตลอดวงจรชีวิตของ เอ ไอ ตั้งแต่การพัฒนาการฝึกฝน การใช้งานไปจนถึงการปรับแต่ง โดยมีนโยบาย และกระบวนการที่ทำให้มั่นใจได้ว่า เอ ไอ ทำงานตามหลักการจริยธรรม ที่กำหนดไว้การกำกับดูแลที่ดีจำเป็นต้องกำหนดบทบาท และความรับผิดชอบของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของ เอ ไอ ตัวอย่างที่ดีคือที่บริษัท ไอ บี เอ็ม ซึ่งได้จัดตั้ง คณะกรรมการจริยธรรม เอ ไอ ขึ้น เพื่อทำหน้าที่ดูแล และตัดสินใจในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการใช้ เอ ไอ คณะกรรมการนี้ประกอบไปด้วยผู้นำที่มาจากหลายส่วนของธุรกิจทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรอบด้าน และมีการตรวจสอบอย่างละเอียดกระบวนการนี้ช่วยลดความเสี่ยง และสร้างความมั่นใจว่าระบบ เอ ไอ จะดำเนินการตามหลักการและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากการกำกับดูแลแล้วองค์กรต่างๆ ยังจำเป็นต้องกำหนด หลักการและพื้นที่ที่ควรให้ความสำคัญ Principles and Focus Area ซึ่งเป็นหลักการที่ควรปฏิบัติตามในการพัฒนาและใช้ เอ ไอ ตัวอย่างเช่นหลักการเรื่องการอธิบายได้ Explainability เป็นหลักการที่เน้นให้ระบบ เอ ไอ สามารถอธิบายและให้เหตุผลในการตัดสินใจของตัวเองได้อย่างชัดเจน หลักการนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษ ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ เช่นการแพทย์หรือกฎหมายหากระบบ เอ ไอ ถูกใช้ในการวินิจฉัยโรค หรือในกระบวนการพิจารณาคดีการที่ เอ ไอ สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงเลือกคำตอบหรือแนวทางบางอย่างจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานและลดความเสี่ยง จากการทำงานที่ผิดพลาด อีกหนึ่งหลักการที่ควรคำนึงคือความยุติธรรม Fairness ซึ่งเป็นหลักการที่ช่วยให้มั่นใจว่า เอ ไอ ไม่ก่อให้เกิดอคติหรือลำเอียงในการตัดสินใจ เนื่องจาก เอ ไอ เรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์ป้อนเข้าไปซึ่งอาจมีอคติที่แฝงอยู่หากไม่มีการตรวจสอบอย่างรอบคอบอคติเหล่านั้น อาจถูกถ่ายทอดมาสู่การตัดสินใจของ เอ ไอ ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติ หรือความไม่ยุติธรรมตัวอย่างเช่น ในระบบการจ้างงานที่ใช้ เอ ไอ หาก เอ ไอ ได้รับข้อมูลการฝึกฝนที่มีอคติต่อกลุ่มคนบางกลุ่มเช่น เพศ หรือเชื้อชาติระบบอาจปฏิเสธ ผู้สมัครที่มาจากกลุ่มดังกล่าวโดยไม่ นับเป็นธรรมการจัดการกับปัญหานี้จำเป็นต้องมีการตรวจสอบข้อมูล และการตั้งค่าให้ เอ ไอ มีความยุติธรรมในทุกขั้นตอนของการทำงาน การสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลองค์กรวิจัยหรือภาคธุรกิจ ที่เป็นผู้พัฒนาและใช้ เอ ไอ หน่วยงานต่างๆ เช่น เอ ไอ Now Institute ที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบทางสังคมของปัญญาประดิษฐ์และ Algorithm Watch ซึ่งเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นให้ระบบ เอ ไอ สามารถอธิบายและตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสองค์กรเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดแนวทาง และมาตรฐานจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ เพื่อให้มั่นใจว่า เอ ไอ จะถูกใช้งานในทางที่เหมาะสม และมีความรับผิดชอบ อีกหนึ่งองค์กรที่มีบทบาทสำคัญคือ ดาร์ปา หน่วยงานโครงการวิจัยขั้นสูงด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ทำการวิจัยและพัฒนา เอ ไอ ที่สามารถอธิบายการทำงานของตัวเองได้ เอ ไอ ที่สามารถอธิบายการตัดสินใจของอตัวเองได้จะช่วยลดความสับสน และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ โดยเฉพาะในกรณีที่ เอ ไอ ถูกใช้ในภาคส่วนที่สำคัญ เช่นการแพทย์หรือการบังคับใช้กฎหมาย สรุปได้ว่าการสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ เป็นกระบวนการที่ครอบคลุม และต้องการการร่วมมือจากหลายฝ่ายการกำกับดูแลที่เข้มงวด และการตั้งหลักการที่ชัดเจน จะช่วยให้ เอ ไอ ทำงานได้อย่างปลอดภัย และเป็นธรรมการสร้างระบบ เอ ไอ ที่สามารถอธิบายได้และยุติธรรมเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เทคโนโลยีนี้สามารถสร้างประโยชน์สูงสุด และลดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ต่อสังคม สรุปได้ว่าการสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ นั้น เป็นกระบวนการที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์กรรัฐบาลนักวิจัยหรือผู้ใช้ทั่วไป เพื่อให้การพัฒนาและใช้งาน เอ ไอ เป็นไปอย่างมีความรับผิดชอบ และส่งผลกระทบที่ดีต่อสังคมในระยะยาว ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการสร้างจริยธรรมสำหรับ เอ ไอ มากขึ้นครับ
ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ